วันนี้เราเตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดหัวหน้านกนะคะ เตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดหัวหน้านกพงศกรครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะอีสานบ้านหมอลำ
นี่คือ พวกเราเตรียมตัวทำอะไรกันคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันจงอ่างข้างสอแจงหมอลำหน้าวิหงเมียงวนานกพงศกรค่ะมื้อนี้งานวันเกิดสามีค่ะ นี่เห็นไหมคะ เทียนชมพูเราคู่กันเมียหัวหน้าก็ต้องมาอยู่หัวแถวเพื่อว่าผัวยางมากสิ
สิได้เห็นเป็นคนแรกวันเถอะ
เห็นเมียเป็นคนแรก
เสียใจแม่จะยืนเป็นคนแรกค่ะ
เอา อันนี้เจ้าคือเป็นตาสร้างเดียว
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปค่ะถ่ายคลิป นี่คือทีมงานนะคะ ทีมงานหมอลำนำพิหกของเรานะคะ เตรียมตัวที่จะเซอร์ไพรส์หัวหน้านกพงศกร นะคะ ไล่สดจังไหนถ่ายคลิปเนี่ย
เอาอีหยุดหยับมาเมียหัวหน้าแม่ต้องอยุพี่เมีย
ให้แม่อยู่ที่สองเตสันอีผีมึง
เออจะอยู่หันหลังไม่ใช่ว่าสวย
วันนี้นะคะเราจะเซอร์ไพรส์หัวหน้านะคะ มาแล้วใช่ไหม
ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำได้เพียงจงอาง
ตอนนี้เรากำลังรอหัวหน้าเข้ามานะคะ รถตู้กำลังวิ่งเข้ามานะคะ
จะมาพาลูกๆหมอลำนำ
พุ่นน่ะ
ไทยแม่นะคะ มาเซอร์ไพรส์พ่อ ค่ะ ไอ้เต้านามหกไอ้เต้าพงกรของแม่ตื่นเต้น
มาแล้ว
สวยงามมากนะคะ เอาทำไมรีบเปิดไฟจังอ่ะ ข้างบนอ่ะ เปิดไฟทำไม คือเปิดไฟเร็วแท้
แม่กับเจ้ามาแล้ว
ไปแม่ว่าแม่
แม่ครัวกับฟอนค่ะ
ห่างแท้
แม่ครัวละบ้างกระทะความเด้อ กำนันแพรนะคะกำนันแพรก็รออวยพรให้บอสนะคะเขาเป็น
เอามานั่นลงมาเถอะเทียนแล้วสิเหมิดก่อน
เอาแน่ ว่ามวลมวล
ลงมาเถอะเทียนจะเหมิด
อันนี้คือเทียนใยไฟนะคะ เทียนใยไฟ
ตากล้องถ่ายรูปหน่อย
ตากล้องถ่ายรูปหน่อย เร็ว
มันถ่ายมาเลย ถ่ายไปเข้า
มาแล้วนะคะหัวหน้าเรานะ
ไปหน่อยไอ้หำ
Happy Birthday ค่ะหัวหน้า Happy Birthday ค่ะหัวหน้า หัวหน้านกของลูกๆของน้องๆขอให้มีความสุขความเจริญเด้
เทียนสีชมพูเราคู่กันตลอดไป
อ
มีความสุขหลายๆครับหัวหน้า
คร
ร่ำรวยเงินทัอง
บขอให้ลูกแม่มีแต่ความสุขความเจริญครับ Day to you
ลอง ทุกคนครับร่วมร้องเพลง อวยพรวันเกิดให้กับ บอสนกของเรานะครับ Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณนะครับ ผมก็ขออวยพรนะครับวันเกิดปีนี้นะครับ
แม่ ขอถ่ายนี่
ขออวยพร ให้ ทุกๆคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ขอให้ หนังที่ผมไปแสดงนะครับดังๆได้เป็นร้อยล้านแล้วก็ต่อยอดให้วงหมอลำนามวิหคของเราดังไปด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างนะครับขอบคุณทุกคนที่มาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ขอบคุณพี่ไก่ด้วยนะครับมาจากสระบุรีครับขอบคุณ เมนูนะครับขอบคุณ แผนกเบื้องหลังพี่บอสทุกๆคนนะครับที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับไม่รู้ว่า ทำไว้ให้ดีขนาดนี้นะครับ ขอบคุณมากขอให้เราเป็นครอบครัวแบบนี้นานๆตลอดไปนะครับรักทุกคนขอบคุณมากนะครับ
ถ้าสิไปสีใส่เค้กเนาะ ยี่หลานเนี่ย
หาสีใส่เค้กเนาะมันจะได้กิน โอ้ย ไปหมดแล้ว
เอา เค้กหน่อยเค้กหน่อยของเฮานี่เป็นเค้กหน่อยของเฮานี่คืออัน เค้กหน่อยของเฮานี่คือจุดเป็นทางให้สวยงามไปซื้อมันบ่ อ๋อแม่เข้าใจแล้ว ใช่ไหมเค้กอันเล็กๆของเราเนี่ยจุดให้สวยงามเป็นทางยางมากเลยซื้อมันบ่
แม่เรากินเลย
ค่ะ
เปิดไฟเลย แล้วปลาก็มองเอาปาก
ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่คือสามหัวหน้าผู้นำทีมงานของเรานะคะ ผู้นำทีมงานหมอลำนำวิหคค่ะบอสตั้มบอสนุนะคะบอสนกนะคะ หัวเรือใหญ่ของพวกเราทีมงานหมอลำนำวิหคสวัสดีค่ะ
ครับ 1 2 3 ครับมองที่ลูกโป่งใบหนึ่งครับ1 2 3ครับ มองกล้องใบหนึ่งครับ1 2ครับ เรียบร้อยครับผม
กินนั่นแหละ
ขอบคุณนะครับเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ
อีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่ง
โอเคเด้อพี่น้องเด้อโอเคนะครับ
โอเคครับ